น่าสงสัยจริงๆมีเลข1ถึงเลข6สินะถึงจะมีแบบนี้ก็ตามเถอะผมก็ไม่รู้รหัสเหมือนกันว่าคืออะไรคือเผื่อใครอาจจะไม่ทราบมันกดได้นะนี่ครับเอาเมาส์เข้าไปเนี่ยเห็นไหม cursor เมาส์มันเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ เนี่ยมีตัวเลขขึ้นด้วยแล้วทำไมเป็น1หมดเลยเนี่ย คืออ๋อเดี๋ยวนะอ๋อต้องหมุนอ๋อแบบนี้เหรอ ไว้ก่อนไว้ก่อนคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นนะคือผมไปเจอด้วยความบังเอิญคือนึกยังไงไม่รู้เดินเข้าไปแล้วเอ้ยมีอะไรด้วยก็เลยลองไปเล่นดูสรุปก็นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นเดี๋ยวไว้ถ้าผมมีข้อมูลมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอีกทีแล้วกันแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมได้เทคนิคมาแล้วครับได้จากการเล่นหลังไมค์เลยผมพอจะรู้วิธีแล้วที่จะไปให้ถึงกิโลเมตรที่40ที่เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยากนะถ้าไม่ได้แวะตัวเมืองใหญ่ <laughs> อันนี้พูดเลยถ้าเล่นคนเดียวแล้วถ้าอาวุธไม่มีผมไม่แนะนำให้ไปที่เป็นหมู่บ้านนะครับหรือเมืองใหญ่อะไรตรงนั้นนะอย่าเข้าไปเด็ดขาดซอมบี้เยอะมากๆคือช่วงที่เล่นหลังไมค์เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวเกมอัปเดตไปแล้วหรือยังคือผมหาร้านค้าระหว่างทางไม่เจอเลยระหว่างที่เล่นน่ะต้องเข้าเมืองอย่างเดียวคือมันมีเมืองด้วยนะครับก็คือเหมือนเมืองเริ่มต้นนั่นแหละมันจะมาทุกๆ10กิโลเมตรมั้งอันนี้จากที่ผมสังเกตเห็นนะเพราะตอนที่ผมไปประมาณที่10กิโลเมตรหรือว่า 10,000 เมตรเนี่ยมันก็จะมีหมู่บ้านเนาะซึ่งพอเข้าไปที่หมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยซอมบี้จะเข้ามาไม่ได้เลยเพราะว่าตอนช่วงที่ซอมบี้เดินเข้ามาเนี่ยโดนปืนยิงสอยร่วงหมดเลยนะครับผมก็เลยฟาร์มเชื้อเพลิงตรงนั้นได้ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกันแต่นั่นแหละฮะผมมีเทคนิคแล้วก็คือเล่นแบบ play safe นั่นแหละพอตกกลางคืนปุ๊บก็อยู่แต่ในรถไฟหาอะไรมากันก็ได้ครับไอ้ตรงทางเข้าที่ผมทำไปในคลิปที่แล้วอะเอามากันไว้เลยไม่ให้พวกมันเดินเข้ามาอย่างลวดหนามอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดีนะครับซื้อมาสัก2อันมันก็จะไปได้เรื่อยๆเลยนะแล้วก็ในช่วงที่ผมเล่นหลังไมค์เนี่ยผมไปเจอสิ่งมีชีวิตกล้ามโตตัวหนึ่งน่าจะเป็นหนูนะหนูหรือหมาป่าไม่รู้อันนี้แต่คิดว่าน่าจะเป็น ไม่น่าใช่หนูและน่าจะเป็นหมาป่าแล้วก็มีหมาป่าระหว่างทางด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยอย่าเดินเข้าไปนะมันกัดแล้วก็ผมเจอพวกโจรแล้วนะครับสามารถเอาโจรไปฝากขังได้แล้วก็ได้เงินเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้ถ้าผมเจออะไรที่ผมพูดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันส่วนไอ้เจ้าสุนัขหมาป่ากล้ามโตเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมอยากเลี่ยงนะเพราะตอนที่ผมสู้เนี่ยโคตรอึดอึดมากต่อยแรงด้วย <laughs> ถ้าเลี่ยงได้ผมจะเลี่ยงแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจอยากจะไปที่กิโลเมตรที่40ผมอยากจะไปดูว่าเขามีเซอร์ไพรส์อะไรเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่าไปครับ let's go มานี่ครับตัวเมืองที่ผมพูดถึงในกิโลเมตรที่10เนาะมันจะเป็นตัวเมืองแบบนี้นั่นแหละเหมือนเริ่มต้นเลยและที่ผมบอกว่าเมื่อซอมบี้เดินเข้ามาเนี่ยมันจะโดนสอยร่วงก็คือพวกด้านบนตรงเนี้ยมันจะมีพวกปืนอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะเนี่ยเจ้าปืนอันเนี้ยมันจะคอยสอยพวกซอมบี้ที่เดินเข้ามาครับแต่ว่า ในเมืองแรกแบบนี้น่าจะไม่มีซอมบี้เดินเข้ามานะ เพราะตอนที่ผมเห็นซอมบี้โดนสอยเนี่ย คือซอมบี้วิ่งตามรถไฟมานะครับ โหดจัด แล้วมันก็วิ่งเข้าเมืองมาแล้วก็โดนพวกนี้สอย แล้วก็นี่ครับตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะมันซื้อได้หรือเปล่า จริงๆมันก็ซื้อไม่ได้นั่นแหละ มันเป็นไอ้นี่ครับกระสุนปืนที่ใช้ร่วมกับอันนี้ ก็คือเป็นปืนออโต้ที่ยิงอัตโนมัตินั่นแหละ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทำอันนี้ขึ้นมาทำไม เข้าใจผิดเลยอาจจะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาทองไปขายแล้วก็ทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือเทคนิคที่ผมจะเล่นนะ ก็คือจะไม่ซื้อปืนในช่วงเริ่มต้น อันนี้ในกรณีที่เล่นคนเดียวนะ ผมจะซื้อหนามมา 2 อัน เอาไว้เอาตัวรอดในช่วงกลางคืน เพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยผมจะหยุดนิ่งๆเลย รอให้เช้าแล้วก็ค่อยออกเดินทางเนาะ แล้วก็ตรงจุดนี้ครับ เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปสั้นของผม แล้วผมลงตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตอนที่อัดคลิปเนี้ยคลิปสั้นอันเนี้ยที่ผมพูดถึงยังไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือในคลิปสั้นนั้นผมได้พูดถึงไอ้ตรงนี้ครับ นี่หนังสือพิมพ์ที่มีถึง 3 ฉบับด้วยกัน เห็นไหมครับ มันนำไปเป็นเชื้อเพลิงได้ ก็ให้เราทำการเก็บมาเอาไปเป็นเชื้อเพลิงเนาะ จะได้เดินทางได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค ในช่วงเริ่มต้นผมก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาพวกเชื้อเพลิงไปใส่ก่อน เรียบร้อย คือเชื้อเพลิงผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีจุดอื่นอีกไหม แต่ที่ผมเห็นน่าจะมีประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็เอาลวดหนามมาวางไว้ ไม่ได้วาง เอามาติดไว้ประมาณนี้ครับ คือติดตรงช่วงทางออกอะฮะ เพราะว่าเวลาพวกศัตรูมาโดนเนี่ย มันจะกระเด็นแล้วก็ล้มไปนะ จากที่สังเกตเราก็ไม่ต้องปิดแบบแน่นหนาก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เดินมาชนกันเอง <laughs> ติดประมาณนี้ครับ ให้เราเดินเข้าไปได้แบบง่ายๆ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วจังหวะตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็โจมตีตรงแถวๆตรงนี้ครับ แผนก็มีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวส่วนเรื่องปืนเนี่ย เดี๋ยวซื้อ แต่จะซื้อในช่วงประมาณที่กิโลเมตรที่ 10 ไม่ก็ 20 นะ และนี่ก็คือเชื้อเพลิงที่เราได้มาเกือบครึ่งหนึ่งเลย ถือว่าใช้ได้ อ่ะไปครับ let's go เดี๋ยวจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะผมอยากรู้เหมือนกันว่ากิโลเมตรที่ 40 เขาจะมีอะไร แล้วก็เจอบ้านระหว่างทางบ้านเล็กๆแบบเนี้ยควรลงไปนะ ไปเก็บเชื้อเพลิง เก็บของเอามาขายอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเราอยากเล่นแบบ play safe เราก็ไปล่อพวกซอมบี้ครับ แล้วก็ให้มาอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ ถ้าซอมบี้อยู่นอกบ้านแบบนี้ แต่ถ้าซอมบี้อยู่ในบ้านเราก็โจมตีทะลุได้นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน เดินเฉียงๆแบบนี้ครับ ให้ซอมบี้มาตัวเดียวก็พอปึ๊บโจมตีแบบนี้เดินแล้วก็โจมตีก็ได้นะจึ๊บโอเคเรียบร้อย ได้เชื้อเพลิงมาแล้ว <laughs> แล้วก็พวกซอมบี้ที่อยู่ในบ้านซอมบี้ที่อยู่ในบ้านจริงๆเราโจมตีทะลุได้นะถ้ามือซอมบี้มันโผล่มาแต่นี้มันไม่มาแฮะและตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยจึ๊บโจมตีแบบนี้ได้อยู่มาโอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวเดี๋ยวผมรีบเก็บแล้วก็รีบไปดีกว่าตอนนี้มืดแล้วโอเคโอเคเก็บอะไรได้มาเอามาเอามาเอามาเสียงหมามาแล้วเสียงหมาหอนแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บตัวอยู่ในรถไฟก่อนโอเคโอ้โหยังออกมาจากตัวเมืองไม่ได้ไกลเลยมืดแล้ว อ่ะ standby รอนะครับมาแล้วเหรอโอเคตีไปตีไป เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งเก็บได้ไหมเก็บเข้ากระสอบขอแม่นๆนิ่งไว้นิ่งไว้เอาซอมบี้เหรอมาจากไหนเนี่ย ไม่ทันเห็นนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรคือเราฟังจากเสียงก็ได้นะอุ๊ยซอมบี้มาอีกแล้วเอ้ยซอมบี้เยอะจัง นี่เห็นไหมเวลาโดนลวดหนามเนี่ยมันจะล่วงลงไปเองนะซอมบี้ซอมบี้ อย่าชะเง้อหน้าออกไปอย่าชะเง้อหน้าออกไปโอ้เขาเพิ่มให้ซอมบี้มันเกิดตามข้างนอกแล้วครับก็ถือว่าดีเนาะไม่ใช่พวกแวมไพร์พวกนี้น่ากลัว <laughs> แต่ว่าตอนแวมไพร์เกิดท้องฟ้ามันก็แดงๆเนาะแต่ตอนที่ผมเล่นรอบแรกๆนี่มันมาแบบถี่มากๆนะครับผมก็เลยคิดว่าช่วงกลางคืนพวกแวมไพร์น่าจะมากันแต่ก็ไม่ใช่เนาะเขาน่าจะปรับเปลี่ยนแล้วโอเคเรียบร้อยเช้าแล้วใช่ไหมมาโอ้ย ปลอดภัยครับพวกศพซอมบี้พวกนี้เอาไปขายไม่ได้ก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงให้หมดเชื้อเพลิงเพียบเลยดีมากๆผลประกอบการตอนกลางคืนอ่ะศพซอมบี้เพียบเลยนะครับโอ้โหเชื้อเพลิงแบบช่ำๆฮะรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะโอเคอันนี้เป็นแจกันขยะน่าจะไปทำเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้มั้ง จริงด้วยเดี๋ยวไปขายเนาะนี่ครับเชื้อเพลิงโอ้โหเยอะจัด เอาไปออกเดินทางกันต่อตอนนี้ก็ยังไม่ถึง1กิโลเมตรเลยไปครับ let's go โอ้เดี๋ยวนะโอ้โหพูดถึงร้านค้าเจอเลยเหรอถามจริงเดี๋ยวผมเอาแจกันไปขายก่อนหวัดดีม้า เนี่ยเห็นไหมพวกม้านี่ต้องมีอาวุธโจมตีระยะไกลนะสั้นๆนี่โจมตีไม่ได้เลยใส่เข้าไปได้มา5เหรียญขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวนะเราซื้อตะเกียงได้ด้วย เราหยิบตามบ้านไม่ได้เหรอมีเยอะมากๆอันนี้คืออะไรเนี่ยเกาะครับเฮ้ยก่อนหน้านี้ไม่เห็นนะน่าจะมีการเพิ่มเข้ามาใหม่แต่โคตรแพงเลยครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนู่นครับทุกคนเห็นไหมนู่นนะครับตรงนู้นพวกโจรนะอันตรายนะครับพวกนั้นมีปืนเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าผมไปบ้านหลังนี้พวกโจรมันจะเห็นไหมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะคืออย่างที่บอกนะครับพวกโจรมีปืนต้องระวังเลยโอเค นี่ครับเห็นแขนซอมบี้ตรงนี้ไหมเราสามารถที่จะโจมตีทะลุแบบนี้ได้นะครับคือล่อให้ศัตรูเนี่ยมาติดกำแพงแล้วเราก็โจมตีฟรีข้างในมีตัวหนึ่งเอ้ยอย่าเดินออกมาดิโอ้โหโอ้โหไอตัวนี้ฉลาดไอตัวนี้ฉลาดนะครับโอเคถ้ามันอยู่กันเยอะอันนี้ก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะอย่าเข้าไปโอเคผมจะมีผ้าพันแผลมีผ้าพันแผลอุ้ย2อันเลยผ้าพันแผล2อันเลยใส่มาใส่มาเดี๋ยว3บราเยอะจัดเยอะจัดโอเคครับโอเคครับไปฮะไปฮะเราเก็บมาหมดแล้วเดี๋ยวไปจัดของทรัพยากรข้างในแป๊บหนึ่งโอเคแป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือของที่ผมเก็บมาได้นะครับเดี๋ยวเอาพวกเชื้อเพลิงไปเป็นเชื้อเพลิงก่อนอ่ะแล้วก็รูปปั้นอันนี้เก็บมาเอาไปขายส่วนอันนี้ ผมสามารถเก็บในตัวได้เนาะใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะจึ๊บ เก็บในตัวได้ครับถ้าเก็บไม่ได้ผมก็จะไปแปะตามรถนี่แหละแต่ไม่เป็นไรมันเก็บได้งั้นก็เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่10 กิโลเมตร อุ้ย <laughs> โอ้โห ทุกคนครับนั่นแหละครับที่ผมพูดถึงไอ้เจ้าตัวนั้นนั่นแหละที่ผมพูดถึง หมาป่ามีกล้ามอย่าไปยุ่งถ้าไม่มีปืนเดี๋ยวรอก่อนค่อยว่ากันนะโอ้โห มันวิ่งตาม โอ้มีบ้านตรงนี้หลังนึงอ่ะเดี๋ยวผมจอดก่อน เดี๋ยวตอนกลางคืนผม standby รอก่อนเนาะจะได้ไปเก็บของในบ้านได้ด้วย เอาละตี 2โอ้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้นะ นิ่งไว้ เดี๋ยวตอนเช้าปุ๊บมันก็น่าจะหาย เอ๊ะ ไม่นะ ผมคิดว่าไม่น่าหาย เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถ้ามันไม่หายผมก็คงต้องขับรถไฟหนี นิ่งไว้ โอ้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ก่อน อันนี้น่าจะบั๊กนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมแล้วกัน เพราะผมคิดว่าหนามน่าจะเอาไม่อยู่นะ เพราะว่าหนามมันน่าจะพังได้ด้วย โอเคเรียบร้อย เช้าและมันหาย โอเค โอ้ย โคตรน่ากลัว อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาซอมบี้อะไรออกมาจากในกระสอบก่อน เรียบร้อยอ่ะ ไปหาของกัน ชิดไว้ ชิดบ้านไว้ เข้ามา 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 โอเค โอเค โอ้ย ต้อง play safe จริงๆนะทุกคน ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย กลัวนะครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ เชื่อมเพื่อใช้เหรอ แม่ item ใหม่ไม่เคยเห็น เดี๋ยวค่อยไปลอง มีซอมบี้ด้านนอกตัวหนึ่งนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย มุดดินเหรอ คือพวกซอมบี้มันชอบจมดิน โอ้โห อยู่ด้านบน ขึ้นไปได้ไงน่ะ ขึ้นไปได้ไง โอ้โห น่ากลัวจัด <laughs> เดี๋ยวบ้านหลังนี้ผมจะมาสำรวจเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเดินทางยาวๆเข้าเมืองเลยนะครับ เพราะว่าเชื้อเพลิงตอนนี้นี่น่าจะช่ำๆเลย เยอะมากๆ แล้วก็จะได้เอาของไปขายด้วยเนาะ โอ้โห แทบเต็ม โอ้โห เดี๋ยวผมลองเอาเก้าอี้มาวางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เชื่อมจึ๊บ ใช้งานอ๋อนั่งได้ โอเคเจ๋งเลย ไปครับ ตอนนี้ก็6 กิโลเมตร อีกแค่นิดเดียวก็จะถึงตัวเมืองแล้ว งั้นก็ไม่แวะแล้วเนาะ ไปครับ let's go พวกนู้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม พวกนู้นคือหมาป่านะ อย่าไปยุ่งล่ะ น่ากลัวพอๆกับพวกซอมบี้เลย มานี่ครับ ตัวเมืองที่ผมพูดถึงก็คือเมืองแรกนั่นแหละ เมืองแรก แบบเดียวกันเด้ๆโอเค เรียบร้อย ในตัวเมืองนี้ก็จะมีให้ขายของซื้อนู่นซื้อนี่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนผมเห็นซอมบี้มันเดินตามมานะ ผมคิดว่ามันก็น่าจะมาเรื่อยๆ ถ้ามันตามแล้วก็น่าจะตามเลยมั้ง แต่ไม่เป็นไร เข้ามาในเมืองแล้วมันปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมเอาของไปขายก่อนสวัสดีฮะ ขายของหน่อยครับ จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ โอ้โห รูปปั้น ไอผมก็คิดว่ามันน่าจะมีราคาที่สูง โอ้โห ปืนพกยังซื้อไม่ได้เลยนะเนี่ย เอาจริง เดี๋ยวนะ เหมือนผมได้ยินเสียงนั่นไง กระสุนถูกใช้งานแสดงว่ามีซอมบี้โดน โอ้ไม่ใช่พวกซอมบี้ <laughs> ไม่ใช่พวกซอมบี้ พวกโจรครับ นี่ฮะ มีม้าด้วย ซึ่งเราขี่ได้ เดี๋ยว โอเค นี่ครับ ขี่ม้า เดี๋ยวเอาม้าเข้าเมืองก่อน เอาม้าเข้าเมืองก่อนโอ้แต่ว่าเดินยากนิดนึงนะ มันดูเดินแล้วมึนๆดิ ผมว่าม้าไม่ใช้ดีกว่า โทษทีนะอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ ลากม้าได้นะครับ ไอผมก็ว่าจะตีม้าเล่นหน่อย อุ้ย <laughs> โอเคครับกลางคืนนี้ผมอยู่ในเมืองก่อนอุ้ยได้ศพครับโอ้โหโอ้โห มากันตึม มากันตึม เอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยโอ้โอ้ โอ้โห โอ้ดูครับตีโคตรแรง ผมหลบเข้าไปในรถไฟก่อนน่ากลัวนะครับเดี๋ยวตอนเช้าค่อยเก็บซากศพอีกที โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปตรงซากศพของไอ้เจ้าพวกโจรก่อนเพราะว่ายังมีม้าตัวหนึ่งเนาะเก็บมาเก็บมาม้าพวกนี้ก็ขอโทษด้วยนะขอโทษจริงๆพวกเองมันใช้ยากก็จงไปเป็นเชื้อเพลิงซะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอาพวกซากอะไรพวกนี้เอาออกมาเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่ะเรียบร้อยอะไรที่มีคุณค่าบ้างม้าไม่มีนะครับ โจรก็เอาไปบริจาคได้ส่วนพวกหมาป่าพวกนี้มีคุณค่านะครับเดี๋ยวลองขายดูว่าได้เท่าไหร่20โอเคก็ดีอยู่เดี๋ยวผมเอาไปซื้อปืนเนาะอ่ะเรียบร้อย130แล้วก็นำพวกโจรพวกนี้ไปฝากขังครับก็จะได้เงินเพิ่มอีกน่าจะคนละ25มั้งเดี๋ยวดูก่อนเอามาใส่อู้35ราคาสูงจัดเดี๋ยวนะ โอ้โห มีตรงนี้อีกตัวเนี่ยมีตรงไหนอีกบ้างเนี่ยที่ผมยังไม่เห็นน่าจะมีนะแต่ว่าไม่เอาละขี้เกียจหานะครับโอ้โหปืนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนยิงออโต้นะแบบยิงศัตรูเองอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยมันจะเปลืองกระสุนนะดิเนาะงั้นผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่200เอาอะไรคุ้มสุดผมว่าปืนพกน่าจะคุ้มสุดแล้วเดี๋ยวซื้อมาเลยจึ๊บโอเคแล้วก็เก็บนะครับแล้วก็ซื้อพวกกระสุนปืนพวกนี้มาตุนให้เยอะๆเลยเพราะว่าพวกนี้ได้ใช้แน่นอนโอเคเรียบร้อยอ่ะดูซิว่าได้เท่าไหร่144โอ้โหเยอะจัดเดี๋ยวผมจะออกเดินทางแล้วก็อาจจะไปยาวๆเลยนะครับไปให้ถึงกิโลเมตรที่20เนาะอ่ะกระสอบในนี้ผมมีตัวอะไรบ้างนะไอ้เจ้าหมาป่าตัวนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาพวกม้าเข้าไปเลยเชื้อเพลิงโอเคเอาไปเจ้าตัวนี้เอาไปขายก่อนแล้วค่อยออกเดินทางกันเชื้อเพลิงผมมีประมาณนี้นะครับไปน่าจะไปได้เรื่อยๆอยู่สักครึ่งทางแล้วกัน15กิโลเมตรเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่าระหว่างทางนั้นจะเจอไหมไปครับ let's go โอเคก่อนเข้าเมืองสรุปผมก็มาสไกลเลยเอ้ยเชื้อเพลิงก็ลดไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเชื้อเพลิงก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามาได้ไกลอุ๊ย โอ้โหยิงไม่เข้าเลยผมเข้าเมืองดีกว่าเข้าเมืองดีกว่าโอเคแป๊บนึงไปแล้วโอ้โหขนาดปืนพกยังยิงไม่เข้าและที่ขุดผมจะไปยิงเข้าได้ไงเนี่ยเฮ้ยจะไปตีเข้าได้ไงโอ้โห เถื่อนจัดอันนี้บองตรงเดี๋ยวผมมาแวะเอาเชื้อเพลิงหน่อย What มีทาบด้วยเหรอ เก็บได้ด้วยโอ้โห damage จะแรงกว่าไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะแต่ได้มาแล้วอันนี้ก็เก็บได้อีกคืออะไรอ่ะ Doctor Disco Snake Oil น้ำมันงูนะครับถ้าผมกดใช้นี่จะเป็นยังไงเนี่ยจึ๊บ ผมกินไปแล้ว ไม่อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเดินเร็วเดินเร็วขึ้นนะไม่รู้นะครับว่าติดตัวตลอดไหมแต่ว่าถ้าติดตัวตลอดก็ถือว่าดีเลยอันนี้ อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนน่าจะหมดแล้ว โอ้โหเอฟเฟกต์แป๊บเดียว โอ<laughs> เคเชื้อเพลิงผมหมดแล้วได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเข้าตัวเมืองกันผมอาจจะพักตัวเมืองสักคืนนะเพราะว่าจะได้ฟาร์มไอ้เจ้าพวกหมาป่านักกล้ามด้วยเนาะ อันนี้มาแล้วเอามาเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ เอามาก่อนเนาะเวลาตกกลางคืนอะไรพวกนี้อันนี้มันจะ คือยังไงอะถ้ามีแล้วมันจะรู้สึกปลอดภัยนิดหน่อย <laughs> เพราะว่ามันปิดแน่นดิตอนนี้ก็ยังบ่ายหนึ่งเดี๋ยว คือผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะเดี๋ยวผมไปเดินทางกันต่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยไปเก็บระหว่างทางเอา ต้องหยุดก่อน เชื้อเพลิงจะหมดเชื้อเพลิงจะหมดยังไม่เจอบ้านเลยอาจจะต้องเก็บตอนกลางคืนเอาเนาะเดี๋ยวเอานี้ออกมา standby รอไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเก็บพวกหมาป่าตรงนั้นก่อนนะถ้ายิงจากตรงนี้ได้ไหมขอลองดูหน่อยนะปิ้ว ไกลเกินไปครับโอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่เท่าไรไม่เท่าไร เพียงเพียงโอเค ได้เชื้อเพลิงมานิดหน่อยนะครับก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะหุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ซอมบี้พวกเองมาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมากันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวผมรีบก่อนใกล้มืดแล้ว สีแดงเดี๋ยวจะพวกแวมไพร์มานะครับเตรียมตัวก่อน อันนี้วางไว้ โอเคได้แล้วพวกแวมไพร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาผมต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ โอ้ยหนามผมพัง หนามผมพังแล้วตัวของแท้อันนี้ทำไมมากันเยอะจังเนี่ยหุย หุยเหมือนมันจะเข้ามาได้ตะกี้นี่เหมือนมันจะเข้ามาได้ต้องใช้ปืนแล้วหนามผมไปหมดแล้วครับรอบนี้สวยของแท้สวยสวย สวยของแท้ใจเย็นครับใจเย็นดีที่ซื้อแผ่นโลหะมานะ ถ้าไม่ซื้อนี่ซวย โอเค โอเคยังผ่านได้อยู่ยังผ่านได้อยู่โอ้ยแต่ก็ได้ซากศพมาเยอะอยู่เนาะใส่เข้าไปพวกหมาป่านะอันนี้5ตัวด้วยกันโอ้เพิ่มมาเยอะเลยแวมไพร์นี้ก็มีคุณค่านะครับแต่ว่าผมต้องการเชื้อเพลิงก่อนโอ้ดูครับทุกคนมันเยอะมากอะ5ตัวและตอนนี้น่าจะมีอีกนะเดี๋ยวหาก่อนตัวที่6ครับน่าจะหมดแล้วเนาะโอ้เยอะมากๆเยอะมากๆอยู่ดีก็มากันเยอะเลยใส่เข้าไปเอาให้หมดเลยเนาะเรียบร้อยครับได้มาครึ่งหนึ่งแผ่นโลหะปิดยังไงให้มันมิดๆนะประมาณนี้โอเคประมาณนี้น่าจะมิดแล้วคือมันก็น่าจะยังเข้ามาได้แหละถ้ามันวาร์ปเข้ามาแบบถูกที่ถูกเวลานะไปกันต่อครับเชื้อเพลิงแค่นี้น่าจะไปถึงเมืองข้างหน้าได้ผมจะได้ไปฟาร์มเชื้อเพลิงอะไรแถวๆนั้นได้เลยงั้นก็มุ่งหน้าไปกันต่อครับ Let's go ใกล้ถึงตัวเมืองแล้วอีกแค่นิดเดียวนะครับอีก2 กิโลเมตรเนาะ ที่ผมวางไว้ด้านหลังก็อย่าให้ปิวแล้วกันได้โจรมาเพียบเลยโอเคหมาป่ามานะครับรอบนี้เสียงมาแบบชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ผมเข้าตัวเมืองเป็นที่เรียบร้อยสบายใจแล้วก็นั่งฟาร์มกันต่อไปเห็นไหมพวกซอมบี้นี่กลายเป็นศพเลยไม่ทันได้เข้าหรอกครับแต่ว่าก็ระวังไอ้เจ้าหมาป่านักกล้ามด้วยไอ้นี่มันถึกนะถึกจริงแต่ผมเก็บพวกโจรเอาไปฝากขังก่อนเดี๋ยวนะรอบนี้พวกซอมบี้มา โอ้เยอะมากครับซอมบี้เยอะมากโอเคเชื้อเพลิงน่าจะได้เยอะมากๆนะรอบนี้คิดว่าน่าจะไปแบบรวดเดียวถึงเลยก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เต็มแล้วนะครับใส่เพิ่มไม่ได้แล้วถ้าใส่เพิ่มไปคิดว่าน่าจะเสียฟรีอ่ะพวกซอมบี้ที่เหลือผมก็จะเอาไว้ด้านหลังตรงนี้แล้วกันเนาะวางไปวางไปวางไปยังมีตรงนู้นอีกอ่ะช่างเถอะแล้วก็แผ่นเหล็กตรงนี้วางไว้ด้านหลังนิดหน่อยนะกันเพื่อปิวแค่นี้ก็น่าจะไปแบบรวดเดียวถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองตรงนี้ก็ 30,000 กิโลเมตรแล้วกันเฮ้ย30 กิโลเมตรโอ้โห 30,000 ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเดียวจบเลยนะรอบนี้เพราะว่าเชื้อเพลิงแบบหนามากหนาจัดงั้นก็ไปเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา let's go what ผมขอไม่แวะแล้วกันนะไม่แวะแล้วกันเดี๋ยวมุ่งหน้าไปกันเรื่อยๆเลยแค่ตกใจเล็กน้อยเพราะไม่เคยเจอนะครับ What เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ถึงนะครับนู่นครับ40 กิโลเมตรอยู่ข้างหน้าคืออันนี้เปล่าที่เขาพูดถึงอะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปสำรวจดูนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาพูดถึงแต่ว่าตอนนี้มืดโอ้โห เดี๋ยวเข้าตัวเมืองแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยเดินย้อนกลับมาได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าน่าจะเดินไกลมาเดี๋ยวผมจะ standby รอตรงนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยเกือบ เกินอันนี้เกินโอ้ เร็ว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 โอ้ย โอ้โหหนักหนักรอบนี้หนักครับใกล้เช้ายังใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเกือบไม่รอดครับตะกี้นี้โอ้โหเรียบร้อยเช้าแล้ว เยอะกันจังพี่ดุกันมากเอ๊ะทำไมยังมีเสียงเพลงอยู่เสียงเพลงอะไรกันนะ น่ากลัวจริงๆเดี๋ยวผมเก็บพวกแวมไพร์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปดูกันนะไหนดูซิ คือจริงๆนะครับเสียงเพลงแบบไม่หยุดเลยผมว่าต้องมีอะไรข้างในแน่นอนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอหาทางเข้าก่อนเจอแล้วเจอแล้วเสียงอะไรวัดโอ้โหแวมไพร์ครับแวมไพร์ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยซิผมคิดว่าตรงนี้ได้แหละที่เขาน่าจะมาเซอร์ไพรส์ วัด อุ้ยอุ้ยหมาป่าไอ้ข้างในคือตัวอะไรผมขอไปดูแป๊บ ไปไม่ทันครับไปไม่ทันผมพลาด คือข้างในนั้นผมแค่อยากจะไปดูว่ามันคือตัวอะไรเพราะว่าดูแล้วมันไม่คุ้นๆเลยแต่คิดว่าน่าจะเป็นหมาป่านักกล้ามนั่นแหละแค่ตัวติดกัน โอเคครับทุกคน ความน่ากลัวในปราสาทนี้ผมให้มากกว่าซอมบี้ในหมู่บ้านอีก <laughs> ไอตอนแรกผมก็คิดว่ามี 3-4 ตัว มากันเป็น 10 ตรึมเลยเยอะจัด แต่คิดว่าของน่าจะมีดีนะข้างใน แต่เล่นคนเดียวไม่ไหวครับ ไม่ไหว ต้องแบบขนอาวุธสงครามมาเพียบอะคิดว่าถ้าจะเล่นคนเดียวอะแล้วเข้าไปสำรวจได้อะโอ้โหมีคือไม่ได้มีแค่หมาป่านักกล้ามนะแวมไพร์ก็มีอีกยาก อันนี้ยาก ผมไม่รู้นะครับว่าอันนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ยังไปไม่ถึงกิโลเมตรที่ 40 เนาะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นั่นแหละ คิดว่านะ เอาเป็นว่าก็เรียบร้อยครับ ได้มาเจอปราสาทที่โอ้โห โคตรโหด <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม